รถสองปีกว่าครับผม ป้ายแดงพึ่งถอด ปัจจุบันไม่มีป้าย เอามาขาย มันจะขายได้ไหม ถูกกฎหมายไหม นะ เอฟ ซี คิดเห็นอย่างไรครับผม โอ้โห รถบ่มีป้าย รถผี รถซากหรือเปล่า รถขายประกันหรือเปล่า เช็คยาวเลยครับผม เช็คยาวนะ ประวัติความเป็นไปเป็นมายังไง
ยังไง
ยังไงเลยครับผม ยังไง นึกว่าจะไม่ส่งแล้ว นึกว่าจะไม่ส่งแล้ว
ผ่อนมาไม่ได้ป้ายได้แต่กุญแจ
ได้แต่กุญแจครับผม ซื้อรถมาครับสองปี ปัจจุบันป้ายแดงเพิ่งถอดออกนะครับเพิ่งถอดป้ายแดงออกเลย แล้วก่อนหน้านี้ไปไหนมา
ไปไหนมา
ยึดครับพี่น้อง
<laughs>
ก่อนยึดก็ไปไหนมาอีก
ไปไหนมา
หนีครับ
<laughs> หนีไปไหนมาบ้าง
หนียาวเลย บ้านเมียน้อย บ้านเมียหลวง โรงงานอ่าโรงเรียน บ้านไม่ง่าย บ้านพ่อตา ไปหมดล่ะครับคันนี้ครับ
ลี่อยู่ทั่วเลย
รีบไปทัวร์เพราะอะไร ออกมาแล้วนอนเว้น
<laughs>
บ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดเวียกครับผม ปั่นสล็อตตีโบกเล่นไฮโล การพนันมั่วผู้หญิง
ว่าจะเห็นภาพเลย
เออ พูดพูดแล้วยาวเลย อันนี้จริงหรือไม่จริงไม่รู้นะครับ แต่สันนิษฐานว่ารถคันนี้หนีไฟแนนซ์มานะ แล้วไฟแนนซ์ก็ตามยึดมาครับ เออ ป้ายแดงมือเดียวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ปี ยี่สิบสอง เออปี ยี่สิบสาม มกรายี่สิบสามครับ มกราเอ่อปี ยี่สิบสาม แล้วระหว่างนี้มันไปไหนมา
ไปไหนมา
หนีก่อนไง
เออ
ออกมาสามเดือนครับ
อ่า
สามเดือนไม่ผ่อน อ่ะ หนีอีกสองเดือน หนีอีกสองเดือน
<laughs>
ไฟแนนซ์ตามเจอตามยึดรถมา รถไปไหนต่อ
ไปไหนต่ออีก
ไปลานพักรถ
อ่า
ไปลานพักรถแล้วไปไหนต่อ
ไปไหนต่ออีก
ฟ้องกฎหมายครับ
อ่า
ฟ้องกฎหมายอยู่ รอไกล่เกลี่ยรอลูกค้าเอาเงินมาเคลียร์หรือยังไง
อ่า
ก็หายโต ลูกค้าหายโต ไม่รู้ว่าตายหรือยัง
<laughs>
อันนี้ก็บอกไปนะ บอกไปเรื่อยๆ ก็คือเบาลู่เบาลู่แต่ตามความสันนิษฐานแล้วก็ความเป็นไปได้ เนื่องจากมันเป็นรถมือสองแล้วเป็นรถยึด พอเคลียร์กฎหมายเสร็จครับผม รถถูกฟ้องตามกฎหมายเข้าลานประมูลไอ้ก็ไปยกมือประมูลมาครับคันนี้ครับ นะก็กลายเป็นรถมือสองเอามาขายป้ายแดงมือเดียว ไม้หมื่นโลครับพี่น้อง ดูดิ ไม้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโล รถคันนี้ book service อยู่ครบครับผม จดลงเล่มเรียบร้อยกำลังทำเรื่องขอป้ายทะเบียนนะครับ นะ รถคันนี้ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่อง ดูดิ มีแต่ซื้อผู้รับซื้อๆอ่า แต่ค่างวดไอถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ได้ถ่ายเลย อันนี้ติ๊กติ๊กติ๊กรับรถนี่ น้ำมันเครื่องหมื่นโลยังไม่ถ่ายเลยหกเดือน อันนี้ผ่านไปหนึ่งปีแล้วครับผม ก่อนออกเดี๋ยวเคลียร์ให้นะ
รถสองปีไม่ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ไม่ถ่ายน้ำเครื่องเลย แล้วทำไมไม่จั่วหัวแบบนั้นวะ รถสองปีไม่ถ่ายน้ำมันเครื่อง เออ ปล่อยยึดซะและ ป้ายแดงยังอยู่ โอ้โห เพิ่งถอดป้ายแดงออกนะครับ เสี่ยยาเอาตังค์ไปแลก เอาป้ายแดงไปแลกตังค์สามพันห้า เลี้ยงเหล่าสร้างไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ได้เงินค่าป้ายแดงอีก
ใช่ หน้าใหญ่ใจถึงเลี้ยงเหล้าลูกน้องด้วย เป็นไงล่ะ ออกรถศูนย์บาทครับคันนี้ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องครับ ออกมาก็เฮ็ดไงเฮ็ดงานในเด้ออย่ามา ออกมาแล้วก็นอนเล่น มันก็ เป็นจังซี่ล่ะ คนเฮาเว้าก็บ่ได้เว้าหลายก็ยาก อืมชุดแต่งรอบคัน อยากดูรีวิวคลิปเต็ม ออปชั่นฟังก์ชัน ไปเบิ่งน้องป้ายแดงเลยครับ คือกันเป๊ะ
ใน YouTube เป็นยังไง
แมนครับใน YouTube น้องๆป้ายแดง <laughs> งามปานนั่นครับพี่น้อง เออ ออกรถศูนย์บาท งวดผ่อน เจ็ดพัน กับ X Series ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม อยากให้พี่น้องครับ คิดดีๆ ตั้งใจดีๆ ครับ เวลาเราสิไปซื้อรถซื้อล่านะครับ เฮ็ดที่ความพร้อมเฮาก่อน แต่เฮาบ่พร้อมเฮาอย่าไปฝ้าวบืนฝ้าวอยากเป็นหนี้หลายครับ แห่งเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเออเว้าแล้วก็คิดคิดตามมันหาวดองดองอายุยี่สิบยังบ่พอสามมือเลยอ้ายผมยี่สิบเต็มแล้ว X Series โอ
โต้ไม่ล่าสุดหากระเซ้า
โตไม่ล่าสุดเลย อยากอวดสาวจังไหนบุ๊เออตาแมนฟ้าวตาแมนฟัง ผมซื้อไม่ได้ เมียผมยี่สิบสองเหตุงานเซเว่นซื้อแทนได้บ่ครับ นั่น เอาซื้อเขาออกอีก เออ เงินเดือนหมื่นพันหมื่นสองยังสี่บักหลายอย่าฝ้าวห่าวอย่าฝ้าวเล็งนะลูกเด้อมาเบิ่งห้องเครื่องครับ ดูรถไม่ได้มีปัญหามีปัญหาที่คนอย่างเดียวครับผม นี่มันสภาพรถมือสองเหรอ ดูมุกแผ่นเพจครับ หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงเดิมหมดครับ โอ้โห สวยขนาดนี้ นึกว่าป้ายแดง เออ กับป้ายแดงหน่อยครับ ป้ายแดงเพิ่งถอดเลยนะ ออกรถศูนย์บาท งวดผ่อนเจ็ดพันหลังจากนั้นผ่อนหมื่นกว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว พร้อมส่งฟรีฮอดบ้าน วิธีการจองง่ายๆครับ แอดไลน์เสี่ยยะหน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็บัตรประชาชนมาเลย ที่เหลือเสี่ยยะจัดให้ เอาร่วมคอมเมนต์สนุกสนานเป็นกำลังใจให้เสี่ยยะง่ายๆเพื่อจะหารถมารีวิวให้ลูกค้า ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็จอดทิ้งไว้บ่ทุกข์บ่ยากครับ เอาพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ย
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
นะเป็นกำลังใจให้เสี่ยยะให้ เอฟ ซี ร่ำให้ เอฟ ซี รวยให้ เอฟ ซี ถูกหวยเงินล้าน แชร์ไปครับผมแจ๋ว